คลิปนี้จะถอนเหรียญ IP Access จากระบบ iP Rich Chain ตัวเก่า ไปเข้า IP Access ตัวใหม่นะครับ IP Access ตัวเก่าเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะ จะเป็นเลข Contact ที่ลงท้ายด้วย เก้า สี่ ตัว คือตัวเนี้ยที่เราเคยติดตั้งไว้ตัวนี้นะ เนี่ยเก้า สี่ ตัวเนี่ย แล้วเราจะถอนจาก IP Access ตัวนี้มาใส่ IP Access ตัวใหม่ ก็คือตัวเนี้ยเลข Contact นี่ก็คือ แปด สี่ ตัวด้านหลัง ตัวท้ายนี้นะครับอ่ะก็คือเราจะถอนเหรียญจากตรงนี้มาเข้าตรงนี้ แต่ตอนนี้เหรียญนี้ยังไม่มีนะ ผมจะต้องไปทำการถอนจากระบบ iP Rich Chain ก่อน นั่นก็คือเราไปเข้า iP Rich Chain ตัวเดิมนะ เรามาตรงค้นพบตรงนี้ เข้าค้นพบ เสร็จแล้วก็มาติ๊กตรงนี้หนึ่งครั้ง ตรงป้อน ยู อาร์ แอล เนี่ย พอติ๊กตรงป้อน ยู อาร์ แอล เสร็จแล้วเราก็จะมาเห็นตัว DApp ของ IP นะอยู่ในนี้ที่ผมติดตั้งไว้นะ หลายตัว ตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว iP Rich Chain ตัวนี้ iP Rich Chain ip สองศูนย์สองห้า xyz นะ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็น iP Rich Chain bit เนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวใหม่ เราจะไปเข้าตัวเก่าเพื่อถอนเหรียญ ตัวเนี้ย richchain ip สองศูนย์สองห้า xyz ติ๊กเข้าไปเลย พอเข้ามาเราก็จะเห็นนี่นะ iP Rich Chain ตัวเดิม ระบบก็จะ connect กระเป๋าให้เราแล้วเรียบร้อย ถ้าใครที่ยังไม่ connect เพิ่งโหลดมาใหม่ก็ต้องมากด connect ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เปิดดูประวัติของเราครับ นี่ personal statistic ตอนนี้ผมมี IP Access ที่จะสามารถถอนได้จากระบบการฝากของ iP Rich Chain อยู่ที่จำนวนนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบสอง มาจากไหน ก็มาจากค่ารายวันตัวนี้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หกพัน ไอ พี แล้วก็มีโบนัส matching จากการถอนของทีมงานอีก สี่พันห้าร้อยหกสิบสอง ไอ พี ประวัติเป็นยังไง ประวัติของผมก็คือผมเคยถอนไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ไอ พี แล้วที่เหลือจะถอนได้ก็คือ หกหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเจ็ด ไอ พี วิธีการกดถอนเราก็มากดตรงเมนูนี้ Withdraw กด Withdraw เลย ตึ้งกด Withdraw แล้ว เราก็ต้องมีเหรียญ Polygon เป็นค่าบริการของเชนด้วย แล้วเราก็กดยืนยันเลยครับ นี่ยืนยันตรงนี้ ตึ้งยืนยัน แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านของเรา เมื่อเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดยืนยันตรงตัวหนังสือสีแดงตรงนี้ ยืนยัน รอสักครู่ครับยืนยันเสร็จแล้ว withdraw เสร็จแล้ว เรามาสังเกตนะครับว่าเหรียญที่เราสามารถถอนเนี่ยเราถอนออกไปแล้ว เหรียญตรงนี้จะไปอยู่ในกระเป๋าตรงสินทรัพย์เราของ ที พี Pocket นะครับ แล้ว report เขาก็จะรายงานว่าที่เราเคยถอนไปแล้ว หนึ่งแสนสี่ หมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบหก IP แล้วเรายังจะสามารถถอนต่อได้ก็อีก ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่ IP โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในกระเป๋า ที พี Pocket นะ กดกากบาทออกไป มาสินทรัพย์ ด้านล่างตรงนี้เนาะสินทรัพย์มาดู สินทรัพย์ อ่ะ เรามาแล้ว IP เก่าของเราที่เราถอนมันเด้งมาอยู่นี่ เด้งมาอยู่นี่ละ แล้วเราจะเราจะย้ายครับ ย้าย IP เก่าของเราที่เป็นเลข contact เก้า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  มาใส่ แปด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  อ่ะทำยังไง คราวนี้เราก็ไปนี่เลยครับ ไปที่ค้นพบเหมือนเดิมครับ ไปที่ DApp เหมือนเดิมอ่ะค้นพบด้านล่างนี้นะ กดตึ้ง แล้วก็ไปที่ป้อน ยู อาร์ แอล เหมือนเดิมนะป้อน ยู อาร์ แอล ตรงนี้ กดตึ้ง แล้วเราก็มาติดตั้ง DApp ตัวนี้ไว้นะ ตัว swap ตัวนี้นะครับ ตัว swap นะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ก็เดี๋ยวเอากับผู้นำหรือเอาในกลุ่มก็ได้นะครับ IP สองศูนย์สองห้า bit slash swap นะ เราก็เข้าไปเลย ตึ้ง แล้วก็กดเข้าโท IP token นะ ตัวนี้ด้านล่างนี้นะ พอกดเข้ามา ระบบของผมเนี่ยก็ได้ลิงก์กระเป๋าไปแล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลิงก์กระเป๋าก็ต้องกดตรงนี้นะ มันจะมีคำว่าให้เราเชื่อมต่อกระเป๋าตรงนี้ อ่า คราวนี้พอเราเชื่อมต่อกระเป๋าเสร็จเขาก็จะมีบอกว่าเรามีเหรียญ IP token เท่าไหร่นะครับ ของเก่า อันนี้ของเก่านะ อันนี้ของใหม่นะครับ คราวนี้การที่เราจะแลกหรือเราที่จะ swap จากของเก่ามาของใหม่เนี่ย มันก็จะใช้อัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ คือ หนึ่งต่อหนึ่ง IP นะ ก็เท่ากันนั่นแหละ แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ กดแลกเปลี่ยนทั้งหมดเลยก็คือ max เนี่ย กด max เสร็จแล้วยอดมาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็กดแลกเปลี่ยนครับ กดแลกเปลี่ยนตรงนี้เลย ตึ้ง แล้วก็กดยืนยันครับ ยืนยันด้านล่าง ตึ้ง แล้วก็ใส่รหัสผ่าน หลังจากนั้นก็กดยืนยันเหมือนเดิมครับ ในการทำธุรกรรม กดยืนยันแล้วรอสักครู่ ระบบเขากำลังทำการอยู่ อ่ะสลับสำเร็จแล้วข้างบนบอก แล้วข้างล่างก็จะแจ้งตัวหนังสือสีแดงยอดเงินไม่เพียงพอในการที่จะ swap ในครั้งต่อไป เพราะเรา swap หมดแล้ว นี้เราก็ออกจากหน้านี้ครับไปที่กากบาทเหมือนเดิม กากบาทข้างบนนี้นะ กากบาทออกจาก DApp ไปเลย จึง แล้วไปดูที่สินทรัพย์นะ ไปกดสินทรัพย์ด้านล่าง จึง อ่ะ คราวนี้เหรียญ IP Access ตัวเก่ามันย้ายมาอยู่ในช่องของ IP Access ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ในการ swap เหรียญเก่าไปเหรียญใหม่ครับผม